มาลุ้นชวนชมที่สั่งทางเพจ Facebook แล้วแม่ค้าส่งให้ทั้งกระถางนะคะ มาดูกันนะคะว่าสภาพต้นชวนชมจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเปิด พัสดุนะคะ ที่จรัสสั่งต้นชวนชมไปนะคะ อันนี้เขาส่งแบบส่งทั้งกระถางนะคะ แล้วก็แพ็คมาเป็นแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่เขาก็รัดมาอย่างดีเลยนะคะ อันนี้นะคะข้างบนก็จะเป็นจากหน้าซองที่อยู่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นแบบแพ็คใส่ตะกร้ามานะคะ อันนี้จะเป็น ส่งแบบทั้งกระถางนะคะ ว่าแต่ว่าจะหยิบขึ้นมายังไงนะ เดี๋ยวนะคะ โอ๊ยช่องว่าง โอ๊ยเดี๋ยวนะคะ น่าจะต้องตัดข้างบนนะคะ อันนี้ที่สั่งมาก็คือว่ามันจะเป็น เป็น ชวนชมที่เขาทำเป็นแฟนซีแล้วนะคะ เป็นหลายๆสีจรัสก็จะเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ เขาแตกยอดแล้วก็จะตัดตัวยอดนั้นไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็เลยลงทุนสั่งมาเพราะว่าตอนนี้คือที่สวนจรัสสุดานี่มียังไม่ครบทุกสีนะคะ แล้วก็อันนี้เห็น เขาให้ดูนี่ก็คือสีค่อนข้างสวยแล้วเรายังไม่มีก็เลยสั่งมา แล้วก็ ให้แม่ค้าเขาส่งเป็นแบบทั้งกระถางมานะคะ ลองดูเทียบกันดูว่าระหว่างส่งแบบถอดกระถางล้างรากมากับ ส่งแบบนี้แบบไหนต้นไม้จะ มาแบบ ในสภาพดีกว่ากันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือมีที่สั่งใน Lazada นะคะ ก็มายอดช้ำแล้วก็เน่าเลยนะคะ ส่งแบบถอดกระถางน่าจะเป็นแบบว่าจากความชื้นแล้วก็ แพ็คอัดกันมานะคะ กล่องมาแบบบิดบูบี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะช้ำนะคะ แต่นี่ก็คือให้เขาส่งทั้งกระถางแพ็คแบบตะกร้ามานะคะ เดี๋ยวต้องค่อยๆแกะนะคะทุกคน มาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ ว้าว ดูนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ได้บอบช้ำเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่ายอดต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ ทำคลิป unbox ชวนชมที่สั่งจากเพจ Facebook ไป อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่ก็จะมีใบช้ำบ้างนะคะ เพราะว่าจากการขนส่งมาก็คือกล่องบุบบูบี้เลยนะคะ แต่ว่าอันรอบนั้นเนี่ยไม่มี รากเน่าหรือว่ายอดเน่านะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นลองสั่งดูจาก Lazada นะคะ ซึ่งเขาก็ขายในเพจ Facebook เหมือนกัน แต่ว่าลองสั่งดูใน Lazada ปรากฏว่าแพ็คมาเสร็จแล้วก็ใบนี้แบบช้ำเลยนะคะ แพ็คมาไม่ดีนะคะ แล้วก็ยอดใบเนี่ยเน่าเลยนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกเสร็จก็คือต้องตัดยอดทิ้งที่เขาเป็นนั่งแท่นมาก็คือใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ เขาแพ็คมาค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะ แต่ว่าค่าส่งก็จะ แพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเขาก็ต้องคิดในเรื่องของค่าตะกร้าแพ็คมาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ ถ้ายอด ยาวแล้วก็ใหญ่กว่านี้เราก็จะตัดเพื่อที่จะเอาไปเสียบยอดต้นแม่พันธุ์ของเราที่เป็นต้นโตของเราเองนะคะ อันนี้เขาก็จะมีเขียน สีมาให้นะคะ ติดป้ายแท็กมาให้ อันนี้ทั้งหมดมีอยู่สี่กิ่งก็คือสี่สีนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็ ดินไม่หกไม่กระจุยกระจายนะคะ เดี๋ยวจรัสก็จะแค่แง้มไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ไปถึงที่สวนแล้วก็ค่อยดึงออกอีกทีนึงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจจรัสสุดา Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย